สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องหลังจากที่ว่าข่อยหาเห็ดปวกมาแล้วเนาะกับแม่เพิ่น <laughs> แม่เพิ่นก็อันเพิ่นเห็นได้เฮ็ดพี่น้องเพิ่นก็เลยไปจอบบอกเพิ่นเคยเอาปีกายแต่อันนี้บ่อนเพิ่นเอานี่ข่อยบ่ฮู้จักดอกเนาะก็ไปก็ไปพ่อลีพี่น้องครับวานนี่พอดีจูมงามมื้อนี้ก็กำลังบาน ยังบ่ได้บานค่ะพี่น้องกำลังบานแข็งๆงามดอกจูมก็ยังมีอยู่เนาะเว้ย
อืม
ป๋อหมู่เดียวบ่จะเก็บอันนี้
อืมหมู่เดียว
อืม ตัวขอได้มามื้อเช้านี่นะอันพ่อเพิ่นแกงกินนำมื้อเช้านี่เนาะแล้วก็เอาเข้าไปให้แม่น้องแพรวเพิ่นเอาไปอีตู้เข้าไปให้เพิ่นนำพี่น้องว่าบ่าวจอนเพิ่นไปซื้อปุ๋ยก็เข้าไปทางบ้านเนาะไปสู่บ่าวลาวเพิ่นไปซื้อปุ๋ยก็เลย เอาเข้าไปให้เพิ่นนำพี่น้อง เจ้าเฮ็ดอะไรกินซะเบบัดนี้ตัวนี้เฮ็ดส้ม
หนึ่ง
นึ่งเฮ็ดส้มพี่น้องเอ้ย
อืมหลายเลย
เอาอะไรยากเด้เฮ็ดแต่สะพอนกินบ่ได้เด้พี่น้องเฮ็ดปวก ถ้าได้กลิ่นมันแห้งๆนี่เวลาเก็บนี่ก็ยังอยากปวดปวดหัวแล้วเนาะคือมื้อหน้าสะพอนไปวัดก็คือกันมื้ออันหลวงตาเพิ่นมากะก็เจ้าอัน
มันทุเรียน
นั่งอยู่ทุเรียนข้าวเหนียวทุเรียนเขาอันทุเรียนแบบว่า
เคี้ยวกิน เออ
เละๆนะพี่น้อง เขากินข้อยก็นั่งอยู่กลิ่นมันโชยมากุ้มกุ้มข้อยก็แบบเริ่มปวดหัวแห้งเขาแห้งเขาเขาเลยลงเนาะลงจากศาลาวัดแล้วก็ไปนั่งอยู่ห่มไม้นำกับสาวแพนสาวคน
กิน
นับแต่มื้อนั้นมาข้อยปวดหัวปวดแห้งปวด
ยังบ่ได้ผลกินบ่
บ่ยังบ่ได้พ่นกินมื้อนี้ปดียังสิพ่นกิน ปวดแบบว่ากินยาแก้ปวดก็บ่หายแบบปวดผิดปกติ ปกติบ่เคยปวดขนาดนั้นนะข้อยก็ลืมเนาะว่าเอะใจว่าเจ้าของผิดกรรมนะได้กินทุเรียนแห้งนะมีเท่าเท่าแม่เพิ่นเว้าเมื่อวานนี่ว่าบ่แม่นผิดกรรมบ่เพิ่นว่าผิดกรรมมันมักปวดหัวแห้งเนาะพี่น้อง ก็เลยคิดออกก็เลยอัน ขนาดกินต้มเครือยานางแดงพี่น้องก็เลยพ่นอันหากไม้กินอีกเนาะกับใส่กับอันต้มเครือยานางแดงเมื่อวานนี่จังสว่างไปจังดีขึ้นเนาะพอมื้อนี้ไปเก็บเห็ดพี่น้องมันหอมแฮง
เจ็บอีกแล้วนะ เจ็บหัวอีก
เริ่มปวดหัวอีก แต่ก็บ่ได้ปวดแฮงส่ำกินทุเรียนมื้อนะเพราะว่าเราบ่ได้ดมเด้
ทุเรียนอะไรอืม
แต่ว่าได้กลิ่นมันเล็กน้อยสิจักหน่อยจังสิพ่นหากไม้กินนะพี่น้องฮะอุ้มคนน้อยอยู่เด้พี่น้องเอ้ยบ่ได้ให้เบิ่งคนน้อย อันแม่เพิ่นไปเก็บเห็ดข่อยบ่ได้ไปนำเนาะเสียดายเพราะว่า <laughs> บ่มีผู้อยู่นำอีนางน้อยพ่อเพิ่นขับไปซื้อพุย
หักเอาเลยได้
มันสูงเนาะ
เออมันสูงแล้วหัก
บ่บ่ต้องซับดอกมันขึ้นสูงดึงเอาดึงเอาโลดเด้
ดึงไว้ซะ
หักแกกแกกแกกเบิ่งคักแล้วบ่วันนี้เบิดแล้วบ่
จักเบิดบ่เบิดเลยบ่ได้หาคักเห็นก็เอาเห็นก็ยา
<laughs>
อืม
บ่อนเพิ่นเก็บนี่ข่อยบ่เคยรู้จักดอกพี่น้องอันนี้ป๊อ
จ้ะ ดอกตูมดอกบาน
หลายอันนี้พี่น้อง ค่าอุ้มอีนางน้อยพี่น้องเอ้ยเบิ่งแหน่พุเฮ็ด
เห็ดปวกจิกเขาบอกเห็ดปวกเขาดออะไรนี่
สะออน เห็ดปวกจิกเห็ดปวกขาวดอมันออกเดือนนี้เนาะ
อืม
อันนี้หาแฮมหาค่ำห้าค่ำหรือหกค่ำประมาณห้าค่ำนี่แหละค่ะว่ามันออกส่ำนี้คุปีได้แม่เพิ่นว่าแฮมห้าค่ำประมาณแฮมห้า
ไปจอบเบิ่ง
สี่ค่ำห้าค่ำหกค่ำประมาณนี้แต่ละปีค่ะ ของเดือนแปดเดือนแปดลาวเนาะแต่ว่าเป็นเดือนเจ็ดสากล
หกเจ็ดแล้วมันสิเป็นโยบแล้วบัดนี้
ยูบเบิดแล้วเนาะเบิ่งพี่น้องสภาพหน้าข่อยมาแต่หาเฮ็ดก็ยังบ่ได้ทันทาหน้าข้าวก็บ่ทันได้กินซ้ำเนาะเพราะว่าผู้อยู่ผู้อยู่นำอีนางน้อยเพิ่นก็ตื่นพอดีก็เลย มาอุ้มเพิ่นเบิ่งแหน่พี่น้องนี่ เบิ่งสภาพ สภาพมาแต่หาเฮ็ดกะอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าซื่อแต่ว่ายังบ่ได้ทาหน้าทาตาเนาะแม่ใหญ่เพิ่นก็พาไปเบิ่งเฮ็ด <laughs> ก็เลยอยู่นำอีนางน้อย ผัดกันไปพี่น้องนี่นี่นี่สบายดีได้ไหมนางน้อย
บ่เป็นนะนะ
บ่มีมือจับเพิ่นพี่น้องบ่มีมือจับอีนางน้อยสบายดีเนาะนางคนเฮาก็สองเดือนเศษๆนิดหนึ่งพี่น้องตื่นแต่เฮิงแล้วลมบ่ดีแล้วบัดนี้
จู จูหูจูตาจงอยากนอนหรือจ้ะ
อยากนอนแล้วตื่นเฮิงเติบเลยบักกี้นี่หาตื่นมาข่อยก็ลึงเพิ่นไว้ในที่นอนเนาะลึงไว้เฮิงเติบจังให้อุ้มอีกมันลึงไว้เฮิงเติบลิ้นแนมผ้าอยู่ยิ้มใส่ผ้าอยู่เดี๋ยวมายิ้มแน่
นาง อีนางน้อย
นมิวกี้มิวกี้แม่ใหญ่เพิ่นก็ขูดเฮ็ดล่าง
นางทีแรกเนาะ
หันล่างผู้เดียวนี่โอ้ยบ่ได้ง่ายได้ผู้สิแล้ว
เก็บนางเก็บเอง
เจ็บหลังเจ็บเอวไปเบิดแล้ว
แต่เฮ็ดปวกจิกยังกินอันเจ้าเฮ็ดปวกไก่น้อย
เฮ็ดพวกไก่น้อยยังเก็บเนาะ
ยังน้อยกว่านี้เนาะ
อันนี้แห้งใหญ่กว่าเฮ็ดปวกไก่น้อยหลายเท่านะโอ้น้องมิวกี้อยากนอนแล้วพี่น้องเอ้ยไปหาหาหยั่วเพิ่นนอนก่อนเนาะคนน้อยอยากนอนเนี่ยบ่ก็ถึกอ่าอยากนอนแล้วก็ให้แล้วเพิ่นหืมอืมหืมคนอ้วนๆอ้วนเด้อไปเด้นี่บ่ <laughs> นอนมือเหยียดพิงนิ่งห้องเอ็นเล่นอยู่นี่นี่ห้องเอ็นเล่นนั่นให้อุ้มแล้วบัดนี้ตอนนี้มิวกี้ก็นอนแล้วเนาะพี่น้องเว้าดังจนเพิ่นตื่นบัดนี้ก็สิไปล้างเห็ดซอยแม่เพิ่นเนาะ
นั่นมันกินข้าว
จังไดพอแกงซั่นจะไปกินนะ
กูปืนไอ้หนอกไม่ถ้วย
อืมเบิ่งแหน่พี่น้อง
มันกิน
เห็ดเห็ดหมู่เดียวเลยพี่น้องได้เต็มกระตาแม่เพิ่นขูดตีนแล้วล่ะเนาะเพิ่นก็เอามาล้างอันนี้เพิ่นสินึ่งเนาะพี่น้องนึ่งเห็ดส้มกินหรือว่านึ่งจ้ำแจ่วกินก็แซ่บนึ่งเอาเกลือผงนัวใส่ใส่กระเทียมเนาะแต่เห็ดส้มก็คือห่อใส่ใบตองไว้ประมาณกะว่ามันออกรสชาติส้มๆนิดหนึ่งบ่ได้ส้มแห้งนะพี่น้องส้มแห้งกับพอดีกินบ่ได้เนาะปะไว้มันเป็น
สำบายอยู่เด้มันบ่ได้มีกินล่ะ
ขี้ดินมันหลายเนาะ
เป็นคนตกหามอยู่
ฝนตกแล้วมันขี้ดินหลายนะขี้ดินโพอันน้ำดินพงใส่ ไปล้างเห็ดซอยเพิ่นก่อนเนาะพี่น้อง สาวนางน้อยก็นอนแล้ว นอนหน้าเอเล่ก้นชอดๆอยู่อู่พู้นพี่น้อง ก็เที่ยวไปไกวเพิ่นนำหั้นแหละแงะเด้อเห็ดมันบ่อันนี้เพิ่น
อืม บลูกเช้าเอาซะเอา
เซาเอาเซาเอา อือมันมีอยู่ได้บางดอกดินติดลูกอยู่เล็กน้อย
ลูกเนาะ อืมอืม
ล้างสองเทื่อบ่
อืมนี่คือเช้าเอาสิอ้าวโจมจะหลาย
อือเอาลาย
โจมจะสิ
น้ำที่ช่องพุ่นจังเช้า
เนี้ยดูลูกมันก็ดี
นี่มันติด
ลูกมันสิบาทเดียวโจมจะโหลดท่อแงะ
ขนาดอันนี้ก็ยังใหญ่กว่าเห็ดปวกน้อยๆหลายเท่าแล้วนะ ดอกอื่นมันก็เล็กขนาดเห็ดปวกไก่น้อยน้อยๆยังเก็บเนาะพี่น้อง
เก็บกินความอึดความกิน
นี่ดอกมันบ่ได้น้อยเลยอันนี้ค่ะแต่ว่ามันน้อยกว่าเห็ดปวกปี แต่มันก็ใหญ่กว่าเห็ดปวกไก่น้อยโอ๊ยหลายเท่าเลยแล้วคอยไกวอู่พี่น้องก็มันอู่หยุดมันตื่นแล้วนะนอนแต่ช่วงเช้านี่แหละบ่เกินสองครั้งนี่นอนครั้งที่สองนี่มันตื่นบัดนี้ก็บ่ได้นอนเลยแล้วบัดนี้ผู้แลจนดึกเติบผู้ใดพี่น้องก็จะมาแล้วไกวนะก็ไกวนางน้อยลมเป่าหน้าแล้วก็ตื่นส้มเห็ดปวกของมักสะพอนเนาะพวกหนึ่งเห็ดพวกส้มเห็ดเห็ดอะไรกินก็มักคนมักเห็ดพี่น้องเห็ดหยังก็ตามมักเพิ่นเนาะแต่ว่ากินบ่ได้ดอก
เก็บผิด
เมื่อวานนี่ลองกินเห็ดละโงกก็กินได้พี่น้องเห็ดละโงกบ่เป็นหยังแต่เห็ดอันนี้บ่ได้เด็ดขาดได้กินก็อยากปวดหัวนะ
เห็ดละโงกมันขาว
อากินได้บ่เป็นหยังเห็ดละโงก
ทางนั้นเขาก็มันมืด
บัดเห็ดละโงกผัดถ้าได้กินผัดบ่ได้ปวดหัวนะอันนี้ผัดอยาก
เก็บเห็ดปวกปีมันบ่ปวดนะจ๊ะ
ปวด พวกปีกลิ่นดอกหรือว่าดอกจูบมันกลิ่นบ่ได้หอมแรงส่ำนี้มันกลิ่นหอมนะแต่ขูดอยู่ว่าหอมโชยแบบอุ่มๆเรื่องหอมนี่หอมเด้อพี่น้องมันปวดหัว คือทุเรียนนี่ก็ของโปรดนะของโปรดของมักเลยแหละยากยากตอนตอนบ่ทันได้คลอดอะเนาะแต่เดี๋ยวนี้ได้กินแล้วหอมอันนี้บ่เขาเจ้าเอิ้นพิษกรรมเนาะพี่น้องถ้าบางอย่างมันร้ายแรงนี่อันตรายเช่นผักคะผักขะแยะซี้พี่น้องคางแข็งเขาโลดก็ยังเคยมีคนน่ะเนาะ จิหล่อว่านนี่ก็บ่เป็นหยังพี่น้องจักมื้อใดว่างๆหาขุดจิหล่อมาคั่วกิน
มันเลยนะกูกินน้อยอีกวัน
แซ่บ อือ
ไม่เคยกิน
แซ่บเด้จิหล่อ
มันมัน
ควายมันยังมีลายนะหั่นลายอยู่
ไม่นะคุณ
บ่าวลาวกับบ่าวจอนเพิ่นไปซื้อพุยจนมาเลยพี่น้อง ซื้อพุยใส่ข้าว ว่างๆก็ทอดหญ้าก็บ่ได้ว่าพอทอดหญ้าแถวใดซั่นนี่
อาจารย์ไทยนะคือเสียม
เออ
ทางลุ่มกับพักมันหลายเนี่ยแต่บึงกันหน่อย
หญ้าผักอีหินได้แถวไร่
โอ้ยบ่เป็นตาเอาเขาก็น้อยก็แย่
แถว ผักอีหินมันมักเกิดแถวไร่อันตะกร้าได้
ตะกร้าก็บ่ขึ้นบ่เกินเพียง
มื้อใดว่างๆ สิลงไปหาอันลกหญ้าอยู่เขาเด้อพี่น้องมีแต่หญ้าขึ้นข้าวบ่ขึ้น ไม่ใช่บ่ขึ้น
ตะกร้า กร้าเดียว
เราบ่ได้ไปเลาะเบิ่งคักๆจักเทื่อ
โอ้ ยบางแดขึ้น
ไกวอีนางน้อยก่อนอหลีหญ้ามันหลายบ่หรือมันเป็นอะไร
ใช่ เฮ็ดหักเอา ถ้ามาปี
อืม จะบ่ได้เอาเสียมไปค่ะ
ไปแล้วบ่ได้ขุด
เห็นขามันยาวแล้วหักเอาหักเอามันแตะมัน
หักเอาหักเอา อืม หักก่อยก่อยที่มันแตกหมด
ขามันบักยาวหนึ่งเพิ่นบ่ได้ขุดเอาพี่น้อง
ให้มันเกิดปีหน้าเนี่ยบ่ได้เอาดับเลย
เพิ่นหักเอา หักเอารถแตกเบิดเนาะ บางคนหาไง่ฮอดปวกขึ้นมามันก็บ่เกิด
มีแต่หักหมดเลย
พอต่อไป คือเราลางเทื่อถ้าสับเราก็สับบ่ได้ฮอดรากปวกหั้นนะ
บ่ได้
บางคนเพิ่นเอาแล้วเพิ่นไง่แบบรังปวกมันม้างขึ้นมาเบิดพี่น้องต่อไปมันก็บ่เกิดเนาะ
ต่อไปมันก็บ่เกิดแน่เอาขุดคักอันนี้บ่ได้ขุดได้หักก่อยก่อยก่อยเอาเยียงขี้ดินแล้วพอ ทั้งหักสูงทั้งหักอะไรหักเยียงขี้ดินนะ
เราบ่ให้รังปวกมันม้างตัวใดมันอันนี้ขึ้นมาแล้วก็เอามือตบๆลงไป อีนางน้อยสิตื่นเสียงรถไถแล้วเนาะบัด หาก็นอนบ่เฮิงพุ่นน่ะ
อุ้ยก็จะปล่อยรอไป ตื่นแล้วพี่ปะ
กับโก้ก็ฮ้องดุดุมื้อนี้สิเอาไปหมกกินแล้วพี่น้อง
ห้องอยู่เถียง
ตัวเดียวอันน่ะบ่ฮ้อง
แล้วตัวตัวใหญ่ตัวเดียว
ตัวใหญ่ตัวเดียว
ตัวน้อยตัวห้อง
อยู่เถียงนั่นยังมีอยู่ที่นั่น
อือ
ไฟบ่ได้ไป ตะบิดให้มันมาอยู่เองมันบ่หรือของเอามาปล่อย
อยู่มาเอง
ตะบิดหาตัวเดียวพี่น้องมันมาเองมัน บ่ได้มันมาอยู่ออกแม่แพร่ลูกลายโต
ลายตัวไปกุกไม้ผมเบิดเลย
ไปกกไม้เบิดแล้วบัดนี้
ดิ อยู่ในโกน อะไร โกนละหัวกับสองโตพวกนี้ตาแดงๆตะกี้
เออ
มันเลิกโกนเลิกตามขี้ดิน
ป้าไอ้เพิ่นแพร่พันธุ์พี่น้องบ่อนแพร่พันธุ์เพิ่นคืออยู่เทียงอันนี้แล้วก็มันไปทั่วทีปอีกมันไปยายตามกกไม้เบิดก็บ่อึดอยู่ในเทียงนี่ก็ยังหลายโตอยู่
ย้ายไปกุกไม้หมด
เพิ่นเฮาก็ว่าแต่ซื้อปุ๋ย เด้อพี่น้องเฮ็ดก็พอดีล้างอีกน้ำหนึ่งเนาะ แม่เพิ่นหักเอา นุ่มขึ้นไปสำรวจอยู่ปักเตอร์
สำรวจดูอะไรวะ
รวมน้ำแห้งกับแม่อีกด้วย
ขี้ดินขึ้นมาเนาะ เพิ่นมาแต่ซื้อปุ๋ยพี่น้อง ปุ๋ยใส่นา
สิบโลครับ
สามโตนะสำรวจค่ะเพิ่นไปขึ้นก้อยกระสอบปุ๋ย เมื่อกี้นี่ก็ขึ้นรถบนนี้ผมไปง้อยกระสอบปุ๋ย ยุบหยัดแล้วนี่เนาะ
กินได้ไหม
หลาย
โยกก็ได้ดอก
หนึ่งช่องเถื่อ เอาไป
ยกจากไปนั่นเนี่ยให้
อยากกินเด้ คือสิปีหน้าพู้นแหละพี่น้องจั่งสิได้กิน
นอกมาคือ
ปีหน้ายังน้อยใหญ่เติบก่อน อันนี้คำเผื่อกินได้ก็พอดีมันเบิดยามมันเนาะ พี่น้องฝั่งไทยเพิ่นก็ยากยากเนาะบางคนก็ว่าส่งให้กินแหน่เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ แต่ก่อนก็บ่เคยส่งเด้อพี่น้อง พู้นอยู่ในตัวเมืองสะหวันนะเขตพู้นร้านอยู่ไสก็ยังบ่รู้จักเลยเนาะ บ่เคยส่งไปไทยจักเทื่อ เดี๋ยวนี้ก็ไปง่ายๆเนาะขอเพียงแต่มีเงินเพราะว่าพื้นไปไทยก็ได้พี่น้อง อั่นบ่ได้ไปดอกคาอีนางน้อยนั่นแหละแต่เก่ายังว่าด่านบ่เปิดตอนบ่ยากก็ได้เดี๋ยวนี้ด่านเปิดผัด มีลูกแล้วก็แล้วแล้วพี่น้องเอ้ยบ่ได้ไปไสแล้ว ตอนนี้ก็ล้างเห็ดแล้วล่ะพี่น้อง แต่จนพูนกะมังเนาะแม่เพิ่นก็สิเอามื้อนึ่งอยู่เถียงเก่าพี่น้อง รถไถมาคือนี่ยันอันนางน้อยตื่นก็พอแล้วเนาะ บ่จอนเพิ่นก็ซื้อเครื่องมาต้มจืดพี่น้อง กินแต่พูดแล้วก็คิดยากอีกเนาะโอเคเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อพบกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปแล้วสบายดีสวัสดีพี่น้อง